ในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่ในท่อน้ำทิ้งขนาดลึกเราไม่รู้เลยว่าด้านล่างนี่มีตัวอะไรอยู่บ้างอันตรายแค่ไหนแต่ที่เรารู้ก็คือ
มันเหม็นมาก
จะมีจระเข้อยู่ข้างในนั้นก็ได้นะเว้ย
งั้นกลับบ้านดีกว่า
โอ้ดีดี
ยังนี่
เอ้าไม่ได้เหรอ
และภารกิจครั้งนี้เราได้ผู้กล้ามาที่จะลงไปปฏิบัติการครั้งนี้
ได้แล้ว
นั่นก็คือบอส
ไม่ลง
ก้าวข้ามไปแล้วนะ
เรามีเชือกเรามีกับดักเรามีนวัตกรรมทุกคนดูก็เป็นห่วงผมนะ
โอเคเราจะใช้นวัตกรรมก่อนบอสไปอยู่ฝั่งนู้นบอสเริ่มหย่อนลงไปเลย
อันดาดัง
อันดันดันลึกมาก
ตำ ตำ
ดูรอยเชือกนะครับค่อยๆลงไปปล่อยลงไปบอสได้ปะ
ตาดาดำ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจมไปหมดเลย
เราจะวางไว้จุดบริเวณตรงนี้ก่อนตรงนี้มันก็มีน้ำไปด้วยเห็นปะตรงเนี้ย
ไหน
อ๋อน้ำมันไปต่อได้อีกอ่ะ
อ๋อเป็นท่อ
ผมจะโชว์คุณว่าอุปกรณ์ที่ผมเอามาเนี่ยมีอะไรบ้างและสิ่งที่ผมอยากจะอวดก็คือเรามีรองเท้าบูทด้วยโอเคนี่เป็นที่จับนะครับในการวางกับดักในการหาปลาของพวกเรามีหนึ่งอันมีอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่บอสกำลัง DIY ขึ้นมาก็คือตรงนี้เนี่ยมันลึกมากๆเลยเราจำเป็นที่จะต้องใช้เชือกเพื่อหย่อนลงไปและ
จะเอาหัวเชื้อ เราจะใส่หัวเชื้อลงไป
นี่คือเหยื่อ
<laughs> เหลืองแสงได้ด้วย
คิดว่าปลาน่าจะชอบนะครับกับรสชาตินี้ผมไม่รู้ว่าปลาชอบกลิ่นนี้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนสูตรอีกทีนึงและเราก็จะมีถังนี้ด้วยนะครับเพื่อจะเก็บปลาที่เราหามาได้และนี่คือแม่ครัวจำเป็นของพวกเรา
ใช่เลยกองทัพถึงเดินด้วยท้อง
หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องรอเพื่อให้ปลาเข้ามาในกับดักเรานะครับถ้ามีปลานะมันจะเข้าไปแน่นอนแต่ประเด็นก็คือผมอยากรู้ว่าสวัสดิการกองถ่ายเราทำไมมันน้อยขนาดนี้เรามา4 คนแต่
มาสี่คนก็ไข่สี่ฟองไง
ทำไมมันกินคนละฟองล่ะ
รักสุขภาพเกินไปเปล่าเธอ
เราอยู่ในฤดูร้อนอากาศมันร้อนมากมันแผดเผา energy เราแล้วทำไม โอ้โห
เอาน้ำคนละขวดอีกโอ้โหน้ำเปล่า
เพิ่มสวัสดิการก็ได้พี่เมย์จะงกไปไหนก็แค่แบบว่าคนละ2 ฟองก็ยังดี
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ EP หน้าก็ได้
โอเค
ถ้ามันสองเท่านะ EP หน้าน่ะ
สองเอามา8 ฟองสิวันหลังอ่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าบอสเป็นคนรอบคอบขนาดไหนบอสนะครับผูกกับตรงนี้ไม่พอโยงมาตรงนี้ไป
อย่านะอย่
แล้วมาผูกกับตัวเอง
ามีอะไรลากไปก็พอ
พอตัดมามีตัวอะไรใหญ่ๆในท่อมันปุ่มแล้วตัวบอสแบบ
ถอดทันไหมเนี่ย
ผมเคยได้ยินข่าวนะครับว่ามีจระเข้ที่หลุดเข้ามาในท่อระบายน้ำอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับเราเลยต้องระวังตัวไม่มีใครกล้าลงไปเพราะถ้าเกิดมันพุ่มลงมาแล้วลงไปเนี่ยเอ้า คือตอนเด็กๆผมเคยจินตนาการว่าตอนที่ผมไปเดินห้างแล้วผมเห็นท่อระบายน้ำด้านล่างอุ้ยทำไมมันใหญ่ทำไมมันมีน้ำน่ากลัวจังวะถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีจระเข้หลุดขึ้นมาทำไงอ่ะแบบมาอยู่ในใต้ท่อมันต้องมีดิในหนังยังมีเลยแล้วคราวนี้ไม่กี่วันต่อมามันมีข่าวออกมาว่ามีจระเข้อยู่ในท่อระบายน้ำอันนี้เรื่องจริงนะครับเพื่อนๆครับ
อ้าว ข้อนี้ปะวะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อะไร
เอาซอสใส่ข้าวก่อน
เฮ้ ยแล้วมีข้าวไข่เจียว4 ฟองด้วยนะครับ
เฮ้ย
นี่ไข่เจียวนี่ข้าว
เอาซอสไหมเอาซอส
โอ้ยกินฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
เจอเหรอ
เฮ้ย
คิดตัวโคตรใหญ่ตัวโคตรใหญ่
พี่ได้ปลา
จริงไหม
เลย
เชี่ย
พี่กระพูดดูนี่
โอ้ยปลาอะไรปลาอะไรปลาตัวใหญ่มากมันเอาไม่ขึ้นมันเอาไม่ขึ้นปลาจะหลุดก่อนไหมเนี่ยโอ้
ไหนอ่ะอุ้ย อุ้ยมันคือปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยแรงเยอะมากแล้วเราเดินมาดูนะครับได้ปลาจริง
โห ปลาอะไรวะ
น่าจะเป็นปลาช่อน
ยิด ยิดตัวยังใหญ่
ได้ปลาช่อนครับปูชุดแรกผ่านไปแค่1 ชั่วโมงนะครับได้1 ตัวแต่ว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดูตัวกันตัวใหญ่อยู่นะครับ
อุ้ย
โอ้โหจะเป็นแผลเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เออว่ะ
รอยข่วนรอยอะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้บอกว่าไอ้นี่เว้ย
อุ้ย โอเค
น้ำมันกำลังแห้งบางทีมันดิ้นมากับถนนนะหรือแบบตามพื้นพวกเนี้ยแล้วมันเข้ามาอยู่ในท่ออย่างนี้หรือเปล่าแบบท่อข้างใต้ก็มีอีกอะ
จุดสังเกตที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนดูบริเวณโดยรอบนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีทางน้ำผ่านเยอะมากๆเลยซึ่งปกติแล้วผมคิดว่าน้ำมันน่าจะเยอะแต่ด้วยความที่มันเป็นฤดูร้อนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าน้ำไม่ค่อยมีแล้วนะครับนั่นแสดงว่าเราจะส่งคนลงไป
อากาศดีเอ้ยอยากอยู่ข้างบนจังเลย
เอาล่ะแผนการของเราก็คือเฮ้ยใส่รองเท้าบูทแล้วอย่าบอกเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะลงไปอ่ะ
เฮ้ยเป็นไง อ้าวตามแผนเราก็ต้องลงไปสองคนวัดกับพี่อู
ใช่ โอเคเราจะทำการใส่รองเท้าบูทนะครับแล้วลงไปผจญภัยกันแล้ว โอเคแล้วพี่ก๊อตนะครับกำลังเอาเชือกผูกกับถังแล้วถ้าเกิดเราได้ปลาพี่ก๊อตจะหย่อนลงไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีถังที่ใส่น้ำแค่อันเดียวไปกันเถอะบอสโอ้ยดูทางดิ Hello มอเตอร์อิชิมิกิโตอิชิกาเล โอเร บอสระวังนะตอนจับลงอ่ะเอ้ยเราต้องค่อยๆลงเพราะว่าถ้าเกิดเราตกพื้นลงไปนี่มันสูงพอสมควรเลยบอสลงมาบอสตามมาเลยบอสลงมาหลายขั้นแล้วนะครับถึงแล้วน้ำมันลึกไหมวะพี่ไม่แน่ใจว่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
อู้ย่ามันขยับไม่มีอะไร
อ๋อนึกว่าเจอจระเข้เปิดสัญญาณเตือนลงมาแล้วไอ้พวกจระเข้หลบไปให้หมด
โอเคบอสลงมา อ่ะพี่เมย์ ขออาวุธหน่อยที่จับปลาอยู่ไหนบอสระวังนะ
หนึ่งสองสาม
บอสจับสวย
โอ้
แล้วนะมันมีที่จับปลานะครับผมลงมาแล้วเรียบร้อยได้กลิ่นไก่ผจญภัยไหมแต่เหม็นมาก
ได้กลิ่นเหม็นเน่า
เหม็นสุดๆเลยกินการผจญภัยครั้งนี้มันช่างหอมหวานโอ้มันไม่ได้ลึกมากมันแค่นี้เองบอส
อ้าวแสดงว่าเราช่วยปลาช่อนตัวนั้นได้แบบโห
โอ้ย นี่เนี่ยเห็นไหม
ทันทุ่งทีมากเฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
มองไม่เห็นว่าเมื่อกี้ไม่เห็นปลา
ปลา
เฮ้ยเดี๋ยวปลานกยุงบ้า
เลย
ได้แล้วหนึ่งตัว
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่มันมีปลานกยุงแล้วสวยมากด้วยอยู่ใต้นี้บอสมันหายไปไหนแล้ว
อ้าวโอ้พี่ตาข่ายเรามันใหญ่เกินไป
บอส อ๋อจริงเหรอเอานี่ไง ส่งถังลงมาหน่อยพี่ก๊อต
ได้
เอาลากถังลงมาแล้วบอสก็จับนะเฮ้ยมันก็มาไหว้ต้อนรับเราอยู่มันต้องการออกจากที่นี่เว้ยเอาจริงๆโอ้พี่พูดจริงเลยเนี่ยเห็นไหมมันยังมาไหว้อยู่เลยเว้ยมีลูกด้วยตัวใหญ่2
ว้าย อะไร อะไรเจออะไร เฮ้ยไม่มีลูกมันด้วย
ตัวนะครับตัวเล็ก1 ตัวตอนนี้เนี่ยผมต้องเอาปลาหางนกยูงตัวนี้เนี่ยไปก่อน1 ตัวโอเคได้แล้วลงไปสิ
ปึ๊บมา
ลงไปแม่
ไปแล้ว
ลงไปแล้วโอเค เราได้แล้วนะครับ1 ตัว2 ตัวอยู่ด้วยกันไปก่อนแป๊บนึงอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เหรอ
ตัวใหญ่มากไปหนึ่ง
เฮ้ย
ไปไหนแล้วนี่ตัวใหญ่มาก
อุ้ยตรงนี้ด้วยล่ะ
หายไปไหนแล้ววะ
หาย
หายบอสต้องอย่าไปส่องมันมันรู้ตัวบอสไปที่มันอยู่ไหนแล้ววะ
จะอ้วกตื่นเต้นก็ตื่นเต้นจะอ้วกก็จะอ้วกเนี่ย
กลิ่นเหม็นมากผมพูดจริงๆเลยนะกลิ่นมันเหมือนแบบฉี่ปะ
มันเหมือนขี้ด้วย ไม่ใช่มีแค่ฉี่มันมี
ไม่เป็นไรเรามีรองเท้าบูทอยู่มันเป็นไรอะตะกี้มันตัวใหญ่มากแล้วมันไปไหนแล้วอะอุ้ยด้านนี้มันเป็นทางปิดตายนี่หว่า
ไปแล้วอ่ะ อุ้ย
เอ้า
ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
แล้วด้านอีกด้านหนึ่งอะ
ด้านนี้มันเป็นดินอุ้ยแต่ว่าดินเปียกอยู่เลย
แสดงว่าน้ำมันไหลผ่านเห็นไหม
ใช่ครับผมว่ามันมีน้ำไหลผ่านทุกวันแต่ตอนนี้ช่วงที่ลงมาเนี่ยน่าจะยังไม่ปล่อยน้ำมานะครับน่าจะปล่อยเป็นช่วงๆเพราะว่าดินมันเปียกนะครับทุกคนสังเกตได้เลยเพราะต้องเปิดไฟฉายแล้วว่ะพี่ขอกลับคำพูดเพราะต้องช่วยพี่หา
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยเจอ
มันหลบมันเห็นไฟปุ๊บมันหลบเลย มันเห็นด้วย
มันอยู่แถวนี้แหละไม่มันไปไหนไม่ได้เว้ยตอนนี้เนี่ยพื้นที่มันมีแค่สี่เหลี่ยมนี้ในไงก็ไปไม่ได้มันอยู่แถวนี้เนี่ยมันตัวใหญ่มากมันปลาอะไรวะ
พี่วัด ดึงให้มัน ว่ายมานี่แล้ว
เราเจอปลาปริศนานะครับทุกคนแล้วน้ำมันขุ่นมากจนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวมันได้หรือเราเอาไม้นี่ออกก่อนไหม
เอาออกได้เหรอ
เนี่ย
อุ้ยกิน ใครตด กินมันใครตดเลยอ่ะ
ไม่ได้ตดอยู่กันสองคนตดได้ไง
อุ้ยเราจะอ้วก
เอ๊ะอย่างนี้มานี่ โอเคหนึ่งสองเอ้ยไม่ได้วะโอเคไม่เป็นไรอันนี้เอาไว้ตรงนี้ตะกี้เราเจอลูกออสด้วยนะครับมีลูกออสลูกกบมาวางไข่ด้วยนะ
มันใหญ่มาก ลูกอะไรนะลูกโอ้โหแม่มันอยู่ไหนวะ แม่มันอยู่ไหนวะกูจะรีบไป
เอางี้นายรอให้น้ำหายขุ่นก่อนแล้วนายค่อยจับมันโอเคไหม
โอเคครับผม
นายรอตรงนี้ส่วนนายอ่ะเป็นเจ้าที่หรือเปล่า แถวนี้มันมีจระเข้ไหมไม่น่ามีนะน้ำมันขนาดนี้โอเคเราจะไม่กลัวนะผมจะลองเข้าไปพิสูจน์ในนี้ดูจริงๆแล้วเนี่ยผมกับอุ้ยลูกออสเจอแล้วตัวใหญ่มาก บอสชอบกบ
ไม่ชอบ
แล้วไปจับมันทำไมอ่ะอุ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยได้ปลาเล็ก
อุ้ยได้ปลาได้ปลา ได้ปลาเฉยเลยมีปลาจริงๆด้วยปลาอะไรไม่รู้ตัวเล็ก
ได้ลูกออสมาด้วยได้ลูกออสมาด้วย
ไอ้เย้
อุ้ยน้องแข็งแรงด้วย
ย ได้ปลามาแล้วตัวหนึ่งเอาเข้าไปนี้ก่อน
อะไรวะ
เพิ่มอีกตัวหนึ่งปลาอะไรไม่ดูเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยผมนะครับอยากจะใช้ชีวิตในท่อระบายน้ำ24 ชั่วโมงผมเคยคิดไว้นะแต่อันนี้มันน่าจะแคบไปผมไม่น่าจะมาอยู่ได้
มันน่าจะเน่าไป
โอ้ my god บอสต้องห้ามขยับบอสเฮ้ย ได้ยินเสียงสะท้อนฮัลโหล
โอ้โหเสียงกล้องว่ะ
อุ้ย
อะไร
รู้จักรถด่วนไหม
เจอหนอนเหรอ
ไอ้หนอนรถด่วนมันตายอ่ะหนอนไม้ไผ่ตายหนอนไม้ไผ่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
โอเคแต่ว่าตอนเนี้ยเสียงสะท้อนแบบสะท้อนมาจากด้านหลังพี่พี่พูดแล้วก็เฮ้ยอะสวัสดี นั่นเสียงใครน่ะทำไมนายต้องพูดตามฉัน
ถ้าไม่พูดตามมาแปลก
ขอกำลังใจจากด้านบนหน่อยดิ
สู้ๆนะคะบอสโอ้
โอ้โห อะไร
มีเร็วๆนะ
เอาเหม็นจะอ้วกแตกนะ
จะดีกว่านี้ถ้าส่งถังออกซิเจนมาเป็นกำลังใจ
แล้วแบบบังเอิญเราเจอไอ้ตัวนั้นถ้าเกิดเราไม่เจอเราก็จะคิดว่ามันไม่มีแล้วนะครับแต่ประเด็นคือเราแบบมั่นใจมากว่ามันมีเพราะเราเห็นกับตาหรือมันมีโลกใต้บาดาลมาบอสบ้าบอนะ
อาจจะเป็นประตูมิติหรือเปล่า
เออ วินี่เจอแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เจอแล้วเจอแล้ว เอ้า
หายแก้ว
หายแล้ว
ตรงนี้แน่นอนแถวนี้แน่นอน
ตะกี้มันดิ้นปั๊บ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 ต่อหน้าต่อตาฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรโซเรนซิกาตาโซซิกาตาโซซาดา
มา อยู่ไหน
ได้แล้ว
เจอแล้ว
อุ้ยใหญ่มากนี่
ปลานิลปลานิลเหรอ
ตัวใหญ่มาก
โอ้
อุ้ยปลาอะไรหน้าตาแปลกจังเราไม่เคยเห็นหน้าตาอย่างนี้เลย
ปลาปิเรนย่าหรือเปล่าเนี่ย
หน้าตามันเหมือนปลาปิรันย่ามาก
แต่ ปลาไป
ตายยังอ่ะ
ยังดิ
ยังไม่ตายมันยังว่าย ปลาเล็กตัวหนึ่ง
ได้ปลาเล็กด้วยเหรอ
เห็นไหม
ไหนอุ้ยจริงด้วยโอเคเอาลงไปก่อนบอส
นี่
ตอนนี้ได้สองตัวเหรอ
ใช่
แค่ตัวใหญ่ตัวนึงตัวเล็กตัวนึง
ใช่ตัวใหญ่ตัวนึงตัวเล็กตัวหนึ่งอุ้ย
โอ้ my god
โคตรเยอะ
โอเคพี่ก๊อฟดึงขึ้นเลย
ได้เลย
ดึงขึ้นโอเคเราขึ้นกันไปเถอะเหม็นมาก
โอ้โหโคตรเละ
มันเหม็นจริงๆนะไม่ได้เหม็นธรรมดา
กินตัวอูเหม็นมาก
จริงเหรอ เหม็นจุดๆใหญ่ ล้างมือนะตอนนี้เนี่ยเราได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวแล้วก็ปลาปิรันย่ายักษ์มาหนึ่งตัว
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่รู้ปลาอะไรนะครับแล้วก็มีปลาเล็กอีก2ตัวแล้วก็ปลาหางนกยูงหนึ่งและมีลูกอ๊อดติดมาด้วยอีกหนึ่งตัวด้วย
เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะ
ใช่และตอนนี้เรากำลังจะไปหาอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นท่อระบายน้ำทิ้งที่โดนพายุฤดูร้อนเข้านะครับก็คือมันร้อนมากแล้วมันกำลังจะแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรีบไปหาอีกจุดหนึ่งกันไปกันต่อ ไปไหนอะ
ฮะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย <laughs> ขับไปเรื่อยๆ
และในที่สุดเราก็เจอกับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือนี่ <laughs> น้ำเน่าจัดจานแต่เราเจอจุดที่มันยังไม่แห้งเรามาช่วยทันแล้วอเม อันนี้คือมาช่วยทันวิดวิวนะครับถ้าเกิดมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก็คืออะไร
เมื่อกี้อะไรลงไปอ่ะมันดุดๆป่ะ
อาจจะเป็นแมลงเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าอเมเดี๋ยวเราลองดูด้านใน อุ้ยอะไรอ่ะตะกี้อะไรอ่ะ ในกล้องจับทันอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรถ้ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นี่จริงนี่คือน่าสงสารมากนะครับเพราะว่าสกปรกมากๆขยะเนี่ยไหลมารวมกันจุดบริเวณตรงนี้นะครับรวมถึงฉี่ทั้งอื้อด้วยนะครับแต่ว่าเขาน่าจะอยู่ได้แหละโอเคผมจะลองดู
เอาลึกๆเอาลึกๆ
โอเคครับเราจะวางอยู่จุดนี้จุดหนึ่งเดี๋ยวไปดูบอสกับพี่ก๊อตกับพี่เมย์ไปแล้วระวังรถนะ ซุปเปอร์ฮีโร่มาช่วยแล้วโอเคจุดของบอสกับพี่ก๊อตนะครับเจอใหญ่กว่าเราอีกจุดตรงนี้คือเป็นแหล่งที่น่าจะมีปลามากกว่าจุดของเราอีกนะครับเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะกว้างกว่าแล้วก็ท่อใหญ่กว่าแล้วขยะน้อยกว่าด้วยนะครับแต่จุดสังเกตดูแห้งหมดแล้วหวังว่าทุกอย่างจะโอเคราบรื่น พี่คิดว่าถ้าเกิดมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในนี้มันจะอยู่ในท่อเพราะฉะนั้นเราควรจะไปปากท่อพี่พูดจริง
เอาเหรอมา
ใช่
ไปลึกไป
งั้นย้ายมาปากท่อ
แต่อย่าตกลงไปเชียร์ผมไม่รับรองความปลอดภัยของพวกคุณกินเป็นยังไงบ้าง
ลึกๆเลยพอ
ดีไหม
ดีไอ้
เยี่ยมเลย
พี่เราช่วยน้องได้เหรือ
อาไม่เก่งมากเลยในที่สุดแล้วก็หาจนเจอนะแล้วผ่านรถติดมาเยอะไหม
เยอะ
ผมได้มาเจอกับพ่อที่กำลังให้อาหารหมาจรเหรอครับพ่อ
มาจอนครับ
หมาจรเต็มไปเลยนะครับโอ้ให้ข้าวแล้วเขาก็กินกันอร่อยเลยเป็นข้าวกับอะไรครับเนี่ย
ข้าวกับพวกตับพวกอะไร
อ๋อเงินคุณพ่อเหรอครับ
ซื้อมาเองครับ
อุ้ยทำไมคุณพ่อน่ารักจัง
แค่100 เดียวไม่เกิน
อ๋อ100 เดียวนะ
ครับมันได้กินหลายตัวมากจากไกลๆครับ
ว้าวไม่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณพ่อเข้ากระบวนการ Power Ranger กับผม ให้เขาสีอะไรดีอะ
ไอ้ว่าเขาสี
พิงค์แย่งพี่เมย์
พิงค์
โอ้ยจุนเล็ก
ก็อดกรีน
คุณพ่อเป็นสีส้ม
มาทำอะไรกันครับ
ผมมาช่วยปลาครับคุณพ่อช่วยหมาผมช่วยปลาอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ยได้บุญเหมือนกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคไหนๆก็ได้ขอสักคำได้ไหมครับ
<laughs> คำเดียวพอเลย
น่ารัก อากินหน่อยลูกไม่ต้องกลัวครับมีขนด้วยเนาะ
อนุโมทนาบุญนะครับ
ครับอนุโมทนาบุญครับผม
เฮ้ยแต่ตัวนั้นน่ารักมากเลยอ่ะไปจิ้งจอกเลย
เดินไปแล้วเคยทำอะไรดีๆแบบนี้ไหมพี่ก๊อตอ่ะ
เคย
เอาดี
เคยเอาเงินไปเปย์ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายได้บุญเลยเราก็ได้บุญ
โอ้ยเข้ามา ดี ในที่สุดการหลอกของข้าจนมืดค่ำจนไฟมาตั้งแต่แดดออร่ายามเช้าจนพระอาทิตย์ตกก็สำเร็จผลเจ้ารู้ไหมว่าข้าเห็นกับอะไรนะ คืนนี้ปลาเผาเลยละกัน
เฮ้ยไม่ได้
เห็นหัวไหม เจ้าอยากเห็นหรือเปล่าว่าข้างหน้านี่มันเป็นอะไรนะ
อยากเห็นแล้วจ้าเลยรออะไรล่ะ
โอเค ว้าว
โคตรใหญ่
โอ้ my god
บิ๊กเบิ้มจัด
โอ้
เฮ้ย
นึกว่าปลาบึกนะเนี่ย
ปลาอะไรนะไออะไรนะที่เขากินปลาเผากันน่ะ
ปลานิล
ปลานิลตัวนี้ไม่มีร่องรอยแผลเลยแสดงว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับเพื่อนๆครับแล้วตัวใหญ่มาก
แล้วเขากินอะไร
สมบูรณ์กุ้งเต้นจำได้ไหมเมื่อก่อนตอนฝนตกตอนฝนตกกี่ปีที่แล้ววะ
ใช่มันมีกุ้งเต้นอยู่
เยอะมาก
เอามาใส่หน่อยเร็ว
ได้
พี่ก๊อตมายกไปเลยได้ไหมมันแกล้งทำเนียนแอปไม่มีแรงแต่ที่จริงแล้วพลังกำลังมันเหลือเฟือ
ขยับออกมาห่างบ่อน้ำดีกว่า
อุ้ยมันเพ
อุ้ย
จับมาเลยบอสแข็งแรงอยู่เขาได้อยู่
เอาลงน้ำเลยนะ
ใช่เอาลงน้ำเลยตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวใหญ่มากแข็งแรงบึกบึนนะครับมันคือปลานิลนะครับซึ่งอ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลยเอาไม่บ้านเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเฮ้ยพี่ก๊อฟอย่าบอกเอาออกซิเจนใส่ให้น้องหน่อยปลานิลไม่สามารถที่จะอยู่อย่างนี้ได้
บนรถพี่ก๊อฟ
ใช่ไปที่รถเลยไปเลย ไปไหนอยู่เนี่ยไม่แน่ใจว่าได้อะไรหรือเปล่าตรงนี้ยังนิ่งอยู่ ยังไม่เห็นไม่มีอะไรเลย
ปลาเลยอะ
เฮ้ยมันมีโคปิโก้เข้ามาด้วยทำไมมีโคปิโก้วะเมนทอสมาจากไหนวะน้ำไหลมาแสดงว่าตรงนี้ไม่มีนะครับโอเคแต่ฝั่งนู้นเราได้ปลาใหญ่แล้ว คนนี้ใครนะคนนี้ใคร เขาเป็นอะไร
กระเทย
โอ้ยน้องรู้อ่ะ
ถ่ายรูปมาดูที่เราได้อสุรกายอะไรอันนี้ตัวอะไรครับ
ปลา
ใช่พี่อู๋เพิ่งเจอมาด้วยนะเอาไปกินไหม ไม่กินเหรอกินเลยเหรอ
เอาไปทำปลาเผา
เอาล่ะพวกเขากำลังจะได้บ้านใหม่กันนี่คือบ้านใหม่ของพวกหนูนั่นก็คือถ้าเกิดทุกคนมองตรงนั้นก็คือบ้านอาม่าผมเองนะครับตรงนี้เป็นหนองน้ำที่เราเคยมาผจญภัยกันและตรงนี้อุดมสมบูรณ์แบบมากน้ำมีตลอดทั้งปีและตัวแรกที่เราจะไปก็คื ตอนนี้อุ้ยปลานกยูงเป็นฝูงเลย
มีของกินแล้ว
หนูไปเลย
อะไรนะ
มีของกิน
เอาทำไมบาดอย่างนั้นล่ะ
ให้เขาไปเลือกกินเองสิไปลูกไปตัวแรกเลยหนูไปสิลูกเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปด้วย
เห็นไหมจากน้ำที่หนูจะแบบว่าเจอสิ่งสกปรกหนูจะได้เจอที่มันแบบว่ากว้างขวางอุดมสมบูรณ์กว่าไปสิลูกไป
ถ้าไม่พูดว่าจะช่วยนะมือหนึ่งนะมึงเอ้ยเอาไม่ได้
ใจเย็นๆนะเฮ้ยเขาไม่ไปอ่ะเขานั่งนิ่งเลยหรือเขาต้องการขอบคุณเราวะ เขาน่าจะมึนกับรถนะครับเพราะว่าเมารถพอสมควรไม่เคยนั่งรถมาก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็หายไปหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือปลาช่อนแล้วก็ปลาปิรันย่ายักษ์ไม่รู้ปลาอะไรไปลูกไปไปเลย let's go โอ้โหบ้านใหม่งงเต็กออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออกออกไปแล้วหนึ่งตัว ไปลูกน้อยไอตัวเนี้ย ไปแล้วอีกหนึ่งตัว มีเลยแม่บอสไม่เอาลูกออสไปทำเป็นกบเหรอ
ไม่เอา
ไปแล้วอีกหนึ่งตัวเขามึนรถกันหมดใช่ไหมเราขับกันวนไปวนมา
ปลาเมารถเหรอ
พี่ก๊อตเมา เพื่อนผมจะหาปลาหางนกยูงคือตรงนี้แม่งเยอะมากทุกคนดูดิประเด็นคือปลาช่อนนะครับยังไม่ไปไหนนอนอยู่ตรงนี้ทันมาอีกนิดนึงครับอยู่กันครบ ที่เดิมปลานิลปลาปิรันย่าก็อยู่กันครบเลยเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่มีตัวไหนไปสักตัวเลยปล่อยเขาแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวมันก็ไปเอง
ให้เขาหายเมาก่อนเดี๋ยวเขาก็ไป
โอเคครับ
ตามสัญชาตญาณเขาอาจจะดักกินคนอยู่ก็ได้เรารีบไปดีกว่าไหม
ฮะ
ไปเถอะ
โอเคครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้และอยากให้เราออกไปช่วยอีกนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมอก็ไปแล้วเหลือแต่หนูนี่แหละไม่ไป ไปเร็วไปเร็ว
เอาวกกลับมา
ไว้กลับมาด้วยทำไมวะถอยหลังด้วยนะ บ๊ายบายไปได้แล้ว